สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกทุกคนนะจ๊ะมิตรแฟนเพลงทั้งหลายทุกคนฉันจะบอกให้นะถึงแม้ว่าจะมีเทศกาลเสื้อดำแต่อย่างไรก็ตามแต่นะทุกคนก็ยังทำมาหากินปกติเหมือนเดิมเทศกาลต่างๆที่วันปีการคอนทรงคอนเสิร์ตไว้มีเหมือนเดิมจ้ะมีเหมือนเดิมจ้ะเพราะว่าในส่วน ของกาลเทศะเราก็ทำตามจิตสามัญสำนึกของเราแต่ขณะเดียวกันการแต่งกายความสุภาพอะไรต่างๆเราทำเหมือนเดิมแต่การแต่งกายการสุภาพอะไรต่างนะคะเราก็ทำตาม,ตามกาลเทศะและจิตสามัญสำนึกของเราถ้ามีมากเราก็ใช้ความสุภาพมากถ้ามีน้อยเราก็ใช้ความสุภาพนั้นนิดหน่อยนะคะแต่ขณะเดียวกันนะประเทศชาติบ้านเมืองก็ขับเคลื่อนเดินหน้าด้านเศรษฐกิจเหมือนเดิม นะคะเราจะต้องไม่ปล่อยให้ใครเอาเทศกาลเสื้อดำเนี่ยมาโหนโอเคนะคะโดยเฉพาะรัฐบาลอย่ามาโหนเทศกาลเสื้อดำจงทำตามที่ได้มีการให้พันธสัญญากับประชาชนนั่นคือแก้ขมิญน,นั่นคือแก้เศรษฐกิจปากท้องอีสองอย่างนี้ยังแก้ไม่สำเร็จเลยมึงไปเซ็นสัญญากับประเทศกัมพูชาซะแล้วเรียบร้อยเออเดี๋ยวกลับมาก่อนมึงโดนแน่มึงโดนประชาชนโห่ไล่แน่ มึงโดนประชาชนแน่ประชาชนอย่างพวกกูเนี่ยแหละจะนั่งคอเอาแม่งกูจะดา่าแม่งทุกคืนเลยกูจะดา่าจนกว่ากูจะได้คําตอบที่ดีเออมึงไม่ต้องให้ใครโทรมาด้วยกูจะดา่าแม่งฮะทาไมที่นี่คือแผ่นดินไทยปู่ย่าตาทวดเป็นเจ๊กเป็นจีมาจากไหนอะถึงไม่นับไม่ไม,ไม่มีความสำนึกสำเนียก ว่าเราจะต้องห่วงแหนแผ่นดินขนาดไหนและเราจะต้องเอาแผ่นดินคืนมาก่อนก่อนที่มึงจะเอายุทธปกร์หนักถอยออกมาเนี่ยมึงต้องเอาแผ่นดินคืนมาก่อนทําไมประเทศเขมรเนี่ยมันยกแผ่นดินที่มันยึดไปเนี่ยมาให้มึงฟรีๆแล้วไงมึงถึงต้องเอายุทธปกร์ออกทําไมมึงจะใช้สองแข้งสองขาของทหารเกณฑ์ลูกคุณเหรอไปยึดแผ่นดินที่เขมรมันยึดไปกลับคืนมาได้เนี่ยคุณจะใช้สองแข้งสองขาของลูกชายคุณหรือไง นี่คือแผ่นทินใดค่ะประเทศไทยประชาชนไทยเราเสียแผ่นดินมามากมายขณะเดียวกันหลักหมุดของรัชกาลที่ห้าปักให้เราเจ็ดสิบสี่หลักหมุดวันนี้หาเจอหรือยังหลักหมุดนั้นน่ะแล้วขึงตึงไปถึงหลักหมุดหรือยังและขณะเดียวกันมูลินิีต่างๆเนี่ยงบประมาณแผ่นดินไม่ต้องมีก็ได้แต่มูลินิีต่างๆเนี่ยเขาระดมเงินกันเนี่ยได้กี่ร้อยล้านแล้วล่ะสองร้อยสามร้อยล้านแล้วเนี่ยเพื่อที่จะสร้างรั้วนอื่นเรื่องั้วเนี่ยมึงไม่สร้างหรืองไงมึงไปเซ็นสัญญ,ญาสันติภาพกับมันอ่ะ แล้วรู้ว่าจะไม่สร้างหรือไงชี้แจงกับประชาชนให้ดีนะถ้ารั้วไม่สร้างเนะี่ยมึงชิบหายแน่เขาให้สร้างรั้วสร้างแบบเดียวกันกับประเทศเวียดนามสร้างแล้วเวลามันจะได้แก้ปัญหาเรื่องแกงคอร์เซ็นเตอร์ด้วยทาไมมึงจะไม่สร้างรั้วเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้แกงคอร์เซ็นเตอร์สามารถที่จะเอาเงินบำเลอทางฝ่ายการเมืองได้อย่างนี้เหรอมึงจะตั้งหลักอีกนานไหมประเทศเกาหลีเขาไม่เห็นตั้งหลักเลย ประเทศเกาหลีตั้งหลักสองวันประธานาธิบดีส่งคนเข้ามาจัดการเอาขนของขนประชาชนชาวเกาหลีกลับอย่างปลอดภัยเจ็ดสิบแปดสิบคนกูไม่เห็นว่าไอฮุนเซนไอฮุนเาเน็ตมันจะต่อต้านตรงไหนเลยขณะดเดียวกันประเทศไทยในยมึงเนี่ยขนประชาชนไทยไปเนี่ยโดยแก๊งสแกมเมอร์เยอะแยะมากมายเป็นพันสองพันคนเนี่ยแล้วช่วยเขาออกมาได้บ้างหรือ,อยังทําไมไม่เอาประชาชนกลับออกมาจากตึกสแกมเมอร์เพื่ออะไร เพื่อว่าพวกคุณเนี่ยจะได้ได้เงินจากไอ้พวกแก๊งสกแกมเมอร์มาลงการเมืองจากไอ้พวกแก๊งสกแกมเมอร์มาลงการเมืองอนี้มึงจะโผล่มาทำอะไรเนี่ยให้แจ้มมึงจะโผล่มาทำไมโอ้กูด่าอยู่เนี่ยจะโผล่มาทำไมลรวอยากคุยด้วยทำไมตอนนี้่าเพิ่งคุยด้วยสิเออตอนนี้ยังคุยไม่ได้กําลังด่าอยู่เออเนาะคุณเอาประเทศชาติไปติดลมแล้วแบบนี้ นายกรัฐมนตรีคุณไม่รู้สีไม่รู้แปดกทำไมคุณไม่ชะลอทําไมคุณจะต้องโดนนําประเทศชาติไปอยู่ภายใต้้งตีนของประธานาธิบดีอเมริกาซึ่งประเทศเขากําลังชัดดาวและประเทศเขากําลังตกระกรมลําบากและประเทศเขากําลังเขีย่ยโดนาทรัมป์ออกขณะเดียวกันคุณเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยประเทศสยามแต่ปรากฏว่าคุณไปอยู่ภายใต้้งตีนใต้ปีกของประเทศเขนรคุณทําอย่างนี้ได้ยังไง คุณไปอยู่ในเกมของขเขมรได้ยังไงตระกูลคุณทั้งตระกูลเนี่ยคดพ่อคอดแม่คุณเสือผืนหมอนใบเนี่ยมาเพื่อไผ่มึง่งมาเพื่อใบบารมีบุญอยู่ในประเทศไทยอะ่ะคุณมีที่ดินที่ดอนในประเทศไทยทำนูน่นทำนีนำน่มีเป็นที่ลานจอดเค,อเครื่องบินเครื่องบินเต่างเยอะแยะมากมายไปหมดอะ่ะ แต่ขณะเดียวกันคุณถึงไม่สํานึกละ่ะว่าการที่แผ่นดินไทยเราอยู่เนี่ยไปใต้ปีกเขมรเนี่ยทั้งบ้านหนองจานทั้งบ้านหนองยากแก้วทั้งที่อําเภอเมืองท่าเส้นที่จังหวัดตราดที่เราเน่ยยังไม่ได้ไปเอาคืนมาเลยและขณะเดียวกันปราสาทต,ตาควาปราสาทต,ตาขยาทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้คืนมาเลยถูกไหมทั้งหมดยังไม่ได้คืนมาเลย เฮ้ย hey, เรื่องนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะแล้วตอนนี้เมื่อเซ็นไปแล้วด่าด่าตามหลังไปแล้วมันได้ผลอะไรไหมก็ไม่ได้คุณเป็นรัฐบาลที่ไม่ฟังเสียงประชาชนคุณเป็นรัฐบาลที่ดื้อกับประชาชนคุณเป็นรัฐบาลที่พอใช้อํานาจแล้วคุณก็ใช้อํานาจคุณเป็นรัฐบาลแบบนี้ไม่ได้มันบ้าไปแล้วคุณจะทําตัวแบบนี้ไม่ได้ แล้วคุณจะทําตัวโหนผ้าดําไม่ได้ด้วยคุณจะมาเป็น,ปนปรัฐบาลโหนผ้าดําไม่ได้นะประเทศชาติคือประเทศชาติอธิปไตยคืออธิปไตยผ้าดําก็คือผ้าดําเทศการดําก็คือเทศกาลดําคุณจะมาโหนเทศกาลดําไม่ได้นะคุณจะเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีที่โหนเทศกาลดําไม่ได้คุณจะมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นหนกไม่ฟังเสียงประชาชนโหนเทศกาลดำ เอาเทศกาลดำคุ้มกะลาหัวรัฐบาลคุณไม่ได้คุณกำลังใช้เทศกาลดำคุ้มกะลาหัวคุณคุณกำลังจะทำให้ประชาชนไม่พอใจต่อเทศกาลดำคุณกำลังจะอาศัยจังหวะเทศกาลดำที่ประชาชนจะลุกขึ้นมาไล่ไม่ได้จะลุกขึ้นมาม็อบไม่ได้ลุกขึ้นมาต่อต้านไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรไม่ได้ คุณอาศัยเทศกรรมดำคุ้มกะลาหัวคุณแล้วก็ไปทำในสิ่งที่ไม่ชอบไม่ถูกต้องนะฉันจะบอกให้ว่ามันไม่ถูกต้องนะ ไม่ตลกแล้วคุณอนุทินมันไม่ตลกมันไม่ตลกนะคุณไม่ตลกนะคุณทำหน้าเศร้าคุณจะมาทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จให้ประชาชนทราบไม่ได้นะคุณมาทำหน้าเศร้าเอาเทศกาลดำปกเอาเอาเทศกาลดำมาคุ้มกระลาหัวพวกรัฐบาลคุณคุณกำลังทำอะไรคุณกำลังเอาประเทศชาติไปทำอะไร คุณกำลังเอาประเทศชาติไปติดลมอะไรเอาประเทศชาติไปติดลมอะไรคุณกําลังเอาประเทศชาติไปติดลมไม่ถูกต้อง